สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็เจอกับแอดดึกนิดนึงนะฮะพอดีตอนแรกว่าจะเข้าไปส่อง IG น้องนะครับแล้วก็ไหลไปต่อที่ IG ของ VR Round นั่นเองนะครับผมบริษัทของน้องนะฮะก็ได้ไปเจอกับเรื่องนี้ครับทุกคนไปเจอรูปนี้มา ซึ่งต้องบอกว่าทำแอดตื่นเต้นอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห น้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ในทุกวันจริงๆนะฮะ ซึ่งรูปนี้เนี่ยก็มีแคปชั่นด้วยนะครับ ประมาณว่าพวกเรายินดีที่จะประกาศว่าลิซ่าได้เซ็นสัญญากับ Wasserman Music เพื่อเป็นตัวแทนระดับโลกในการจัดการทัวร์คอนเสิร์ตครับทุกคน โอ้โห อันนี้คืออะไรยังไงนะครับ แอดก็เลยนั่งหาข้อมูลต่อนะครับนะ ซึ่ง Wasserman เนี่ยเขาเป็นบริษัทจัดการศิลปินแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับ โดยเฉพาะศิลปินและนักกีฬาระดับโลกนะครับ ซึ่งบริษัทของเขาเนี่ยก็มาจากอเมริกานะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าก่อตั้งโดยหลานของเจ้าพ่อแห่งวงการบันเทิงฮอลลีวูดเลยทีเดียวทุกคน น่าสนใจมากครับผม เพราะว่าทางด้าน Music Touring and Management เนี่ย หรือว่าการดูแลศิลปินระดับโลก ทั้งการจัดการคอนเสิร์ต ทั้งทัวร์นะครับ แล้วก็ทั้งงานอีเวนต์นะฮะ คือเขารับจบตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึง Sport Agency ด้วยนะครับผมก็เป็นเอเจนซี่ใหญ่ที่ดูแลนักกีฬาชั้นนำทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลครับผม หรือว่าจะเป็น NBA NFL MLB นะครับผม แล้วก็โอลิมปิกด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเยอะจริงๆ และยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าทำงานร่วมกับแบรนด์และก็ศิลปินเพื่อสร้างโปรเจกต์ระดับอินเตอร์อีกเพียบเลยนะฮะ นั่นก็คือ Entertainment and Branding นะครับผม โอ้โห ไปนั่งอ่านมา น่าสนใจมากๆครับผม ซึ่งศิลปินที่อยู่กับ Wasserman เนี่ย ก็มีเยอะด้วยเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Billie Eilish นะครับ Coldplay Ed Sheeran Imagine Dragon นะครับ Bruno Mars แล้วก็อีกหลายสิบชีวิตเลยทีเดียวนะครับนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในบริษัทจัดการศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะครับ ต้องบอกเลยว่าการที่ลิซ่าเซ็นกับที่นี่เนี่ย หมายถึงน้องกำลังเข้าสู่เครือข่ายระดับโลกครับทุกคนสำหรับการจัดทัวร์คอนเสิร์ตและโปรเจกต์ดนตรีอย่างเต็มตัวนะครับอ่ะพูดประมาณนี้ทุกคนรู้สึกว่ายังไงบ้างครับแอดกำลังรู้สึกว่าเรากำลังจะได้เห็นก้าวใหม่ของลิซ่าที่น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยเขาจัดการทั้งเรื่องการทัวร์ใช่ไหมแอดอ่านดูเหมือนเขาเน้นเรื่องการจัดอีเวนต์การทัวร์คอนเสิร์ตเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแอดเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยลิซ่าน่าจะพยายามยกระดับครับผมการทัวร์ของตัวเองให้มันยิ่งใหญ่ตระการตามากขึ้นทุกคนไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนแอดหรือเปล่าแต่แอดคิดว่าน่าจะแบบนั้นนะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยศิลปินที่ร่วมงานกับเขาอยู่เนี่ยแต่ละเบอร์คือเบอร์ต้นๆของโลกทั้งนั้นเลยก็เรียกได้ว่าเป็นแนวหน้าที่พูดชื่อไปใครก็รู้จักนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการใช้เขาเรียกบริษัทนี้เนี่ยในการจัดการทัวร์ที่มันอลังการอะไรแบบนี้เนาะซึ่งแอดเชื่อว่าลิซ่าเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่กำลังต้องการอัปเกรดนะครับการทัวร์ของตัวเองหรือว่า ไม่ใช่แค่เรื่องการทัวร์อย่างเดียวนะทุกคน คือเวลาที่ลิซ่าจัดอีเวนต์อะไรแบบนี้เนี่ย ก็สามารถเขาเรียกว่า ใช้ตรงนี้ได้ด้วยเนาะก็น่าสนใจเพราะว่าเราจะได้เห็นลิซ่าทั้งการทัวร์ทั้งอีเวนต์การปรากฏตัวต่างๆเนี่ยแอดเชื่อว่าน่าจะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นกว่าปกตินะฮะงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต้องเพ่งเล็งกันไว้ให้ดีเลยนะครับนะก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับคือไม่คิดว่าเข้ามาปัด IG ดูน้องเฉยๆจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วเขาก็แหมโพสต์ถูกเวลาที่แอดเข้าเลยทีเดียวแอดก็ว้าวเลยนะครับนะก็ต้องแบบว่าเซฟรูปมาให้ทุกคนดูแล้วก็มาเมาให้ฟังกันเลยแบบนี้นะครับนะอ่ะรอติดตามไปด้วยกันครับทุกคนมีเรื่องตื่นเต้นไม่เว้นวันจริงๆนะครับผมอ่ะอัปเดตให้ฟังเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน